สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานกับตัว Mu-X นะครับ ไฟหรี่ครับ อ่า อันนี้ของเดิมของลูกค้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะครับ ไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ ใส่เป็นชุดอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ double โปรเจคเตอร์ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง นะครับ พร้อม double วงแหวน แอล อี ดี นะครับ เปิดไฟต่ำครับ อ่า ตรงนี้ทำการติดสี่ดวงนะครับ ยกไว้สูงครับ อ่า นี่ก็ยกติดสี่ diff สี่นะครับ อ่า ลูกค้าบอกต้องการความสว่างมากนะครับ สูงครับ เดี๋ยวลองดูแสงผ่าน ตัวหน้ารถนะครับ อ่า สูงครับ ไฟซีนอนครับ สูงต่ำในตัวนะครับ ลองดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ โอเคครับ ชัดเจนนะครับ เส้นคัตออฟคมๆเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อัปเกรดความสว่างนะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ